สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณนกอีกแล้วในวิชาภาษาไทยเนาะ ในคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของคำราชาศัพท์ใช่ไหมเอ่ยเด็กๆ เด็กๆห้องนี้อ่ะเด็กๆบางห้องก็เป็นคำราชาศัพท์ บางห้องก็เป็นคำภาษาต่างประเทศที่นำมาใช้ในภาษาไทยใช่ไหมคะ ก็เรียนไม่เหมือนกันเนาะ เรียนไม่เท่ากันนะคะ แต่พอมาถึงเรื่องนี้ก็คือเราได้เรียนเท่ากันแล้วนะคะ เรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องของสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเนาะ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเนี่ยแตกต่างกันยังไง รู้ไหมเอ่ย บางคนก็รู้บ้าง บางคนก็ไม่รู้นะคะ งั้นเรามาดูกันเลยว่าทั้งสามคำนี้แตกต่างกันอย่างไร มาดูคำแรกนะคะ คำแรกก็คือสำนวนนะคะ สำนวนเนี่ยหมายถึงคำเปรียบเทียบนะคะ โดยเราจะนำความเป็นไปของสิ่งนั้นมาเปรียบเทียบกับพฤติกรรมของคนนะคะ ส่วนคำพังเพยเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับสุภาษิตนะคะ เป็นคำที่มีลักษณะในการติชมหรือแสดงความคิดเห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะเตือนใจเราให้เราได้คิดถึงคำกล่าวนั้นๆนะคะ ได้ตีความหมายของคำนั้นๆ เพื่อให้มันเข้ากับเรื่องราว ต่อไปเป็นสุภาษิต สุภาษิตคืออะไร สุภาษิตเป็นข้อความสั้นๆนะคะ จุด จุดสังเกตของเขาจะเป็นข้อความสั้นๆ แล้วก็จะมีความกระทัดรัดนะคะ แต่มีความหมายที่ลึกซึ้ง มีคติสอนใจนะคะ แล้วก็จะเป็น ความความคิดเนาะเกี่ยวกับความคิดแนวปฏิบัตินะคะ ที่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ น่าเชื่อถือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสรุปเนาะ สำนวนนะคะ ก็คือถ้อยคำ เขาจะมีถ้อยคำคมคายนะคะ ถ้าเป็นสำนวน มีใจความเปรียบเทียบ ส่วนสุภาษิตจะเน้นเป็นคติ ให้คติสอนใจเนาะ แล้วก็สอนให้เรานะคะ มีความประพฤติที่ดีงามนะคะ ส่วนคำพังเพยเนี่ยจะนิยมเป็นแบบคำคล้องจองนะคะ แล้วก็เตือนใจในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างเนาะระหว่างสำนวนกับคำพังเพยนะคะ ถ้าเป็นสำนวนเนี่ยก็จะเป็นถ้อยคำที่แบบมีคำคม เออ มีคำคมคารมคมคายนิดนึงนะคะ มีความหมายเป็นโดยในนะคะ หรือเชิงเปรียบเทียบนั่นเอง แล้วก็เวลาเราแบบว่า เปรียบเทียบแบบไม่แปลความหมายอ่ะ จะบอกยังไงดี คือ ถ้าเราเปรียบเทียบนะคะ ความหมายกับ คำที่เป็นสำนวนเนี่ยคือมันไม่ได้มีความหมายที่แบบว่า สอดคล้องกันในทีเดียวนะ มันจะเป็นความหมายที่แบบว่าเป็นเชิงอ้อมๆ เป็นความหมายแบบ ให้เราคิด ให้เราได้คิดต่อว่าแบบ อ่ะเขาต้องการจะสื่ออะไร มันเป็นเชิงแบบว่า พูดเพื่อเปรียบเทียบกับเรื่องของเรานะคะ ให้เราเนี่ยได้คิดนั่นเอง อย่างเช่นคำแรกน้ำท่วมปาก คำที่สองสำนวนที่สองก็คือแพแตกงูแข็งนะคะ และก็ยังมีคำอื่นๆอีกเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปคำพังเพยต่างจากสำนวนยังไง ก็คือคำพังเพยก็เป็นสำนวนอย่างหนึ่งแหละนะคะ อยู่ในอ่าเป็นเชิงเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะ จะเป็นเปรียบเทียบเหตุการณ์ที่เราเนี่ยได้พบเห็นนะคะ ไม่เน้นอ่าไม่เน้นเป็นเรื่องสั่งสอนเนาะแต่จะเป็นแบบว่า ใช้แบบทำนองประชดประชันนะคะ เป็นการเตือนใจเตือนสติเราให้เราอะ นำสิ่งนั้นมาปฏิบัติ แต่ต้องปฏิบัติไปในทางที่ดีนะ ประพฤติดีประพฤติชอบนะคะ ไม่ใช่ว่า ประพฤติแต่เรื่องไม่ดีอันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขามีสำนวนสุภาษิตอะไรพวกนี้ไว้เพื่อให้เรา ได้คิดได้เตือนใจเตือนเตือนสติตัวเองเนาะอ่ะอย่างเช่นคำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนี้เป็นยังไง ก็เหมือนพ่อแม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะเป็นเชิงประชดนะคะว่าถ้าพ่อแม่ดีลูกก็จะดี ถ้าพ่อแม่ไม่ดีลูกก็จะไม่ดีตามนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจำเป็นต้องไม่ดีตามไหมสมมติว่าพ่อแม่เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราจำเป็นต้องไม่ดีตามพ่อแม่ไหม ไม่นะคะไม่จำเป็นเขาเขาพูดเพื่อแบบเหมือนเชิงประชดแหละอ่ะพ่อแม่เป็นอย่างนั้นไงลูกก็เลยเป็นอย่างเงี้ย จริงๆไม่ใช่นะคะเราจะต้องประพฤติดีประพฤติชอบไม่ต้องไปทำตามอะไรที่มันไม่ดีไม่ต้องไปทำตามไม่ต้องเก็บมา จำเก็บมาคิด เนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นคำพังเพยเหมือนกันเนาะก็เป็นสำนวนหนึ่งที่ใช้เปรียบเทียบนะคะอันนี้จะเป็น เตือนใจในเชิงแบบคำคล้องจองนะคะความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ยังไงความรู้เปิดความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดก็คือมีความรู้แหละแต่ ไม่มีทักษะชีวิตนะคะไม่เคย อ่าอย่างเช่น สมมติอันนี้สมมตินะอย่างเช่น คนที่ชื่อ พลอยอย่างเงี้ยสมมติคนที่ชื่อพลอยนะคะเป็นคนที่เรียนเก่งมาก เรียนเก่งทุกวิชาได้คะแนนดีมากๆแต่กับ ทำงานอะไรไม่เป็นเลย งานบ้านก็ทำไม่เป็น งานเรือนก็ทำไม่เป็น งานเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยที่ควรจะทำเป็นก็ทำไม่เป็น อย่างซักผ้าง่ายๆแค่นี้ ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเลยนะคะ ก็ทำไม่ได้นะคะ ก็คือ อยู่ในสังคมไม่ได้นั่นแหละ มีความรู้ก็จริงนะคะ แต่ไม่เอาความรู้มา ปรับใช้มา อ่ายังไงอ่ะ ไม่เอามาปรับใช้นั่นแหละเนาะ ไม่เอามาปรับใช้เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้นะคะ อ่ะ ต่อไปสุภาษิตก็จะเป็นเชิงข้อคิดเตือนใจเนาะ มีความหมายไปในทางแนะนำนะคะ สุภาษิตมันจะเป็นเรื่องของการแนะนำ สั่งสอนเนาะ แนะนำสั่งสอนนะคะ ถ้าเป็นคำพังเพยก็จะเป็นให้ข้อคิดเตือนใจ ถ้าเป็นสุภาษิตก็เตือนใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีการแนะนำแล้วก็การสั่งสอนไปด้วยในตัว ยกตัวอย่างเช่น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อันนี้ความหมายชัดเจนตรงตัวเลยนะคะ ก็คือถ้าทำดีแล้วก็ได้แต่สิ่งดีๆนั่นแหละ ได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แต่ถ้าเราทำไม่ดี ทำชั่วเราก็จะได้รับผลกรรมนั้น เราทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ อ่า อันนี้เล่นเกมกันนิดนึงนะมันเป็นเกม อันนี้ภาพนี้ตรงกับสำนวนไทย ว่าเด็กๆดูภาพสิคะ เด็กคนนี้กำลังทำอะไร อันนี้พายเรือเนาะ นี่กำลังเก็บสายบัวนะคะ แล้วเด็กคนนี้ล่ะทำอะไร ช่วยเพื่อนพายหรือเปล่า ช่วยพายก็ไม่ช่วยพายนะคะ จะต้องเป็นอะไร สำนวนนี้เด็กๆน่าจะคุ้นเคยนะ ได้ไหมเอ่ย อ่า หลายคนก็ตอบได้นะคะ คำนี้ก็คือมือไม่พายเอาเท้าราน้ำนะคะ ก็คือ ไม่ช่วยไม่พอแถมยังเป็นภาระอีก ยังทำตัวเป็นภาระอีกนะคะ เนาะ อ่ะ แล้วอันนี้ล่ะลูก ภาพนี้ตรงกับสำนวนไทยใด เด็กๆดูภาพสิคะ อะไรเนี่ย อะไรตกถังข้าวสารเอ่ย อ่า ถูกต้องนะคะ หนูตกถังข้าวสารนะคะ หนูตกถังข้าวสารในที่นี้ความหมายของเขาก็จะเป็น การที่คนที่มีฐานะ ต่ำกว่านะคะ ได้ไปแต่งงานกับคนที่มีฐานะสูงกว่านะคะ ทำให้ความเป็นอยู่เนี่ยสุขสบายยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเลยเปรียบเทียบเนาะ สำหรับคำที่ว่าสำนวนที่ว่าหนูตกถังข้าวสารนะคะ ก็คืออาจจะเป็นอ่าถ้าพูดง่ายๆเป็นคำพูดของเราเลยก็คือเป็นคนจนแล้วมีโอกาสได้ไปแต่งงานกับคนรวยๆนะคะทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำงานทำการอะไรก็อยู่ได้อย่างสบายแค่นั้นเองนะคะ ที่เขาเรียกว่าหนูตกถังข้าวสาร อ่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนสำนวนนะคะ กันสัก ห้าคำละกันเนาะ คำแรกนะคะ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ อันเนี้ยความหมายก็คือ ต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกันนั่นเองนะคะ คำที่สอง คำนี้เด็กๆน่าจะคุ้นเคยเคยได้ยินกันบ้างแหละ คางคกขึ้นวอนะคะหมายถึงคนที่มีฐานะต่ำต้อยนะคะแต่ได้ดีได้ดีแล้วก็แสดงกิริยาลืมตัวนะคะลืมไปว่าตัวเองเนี่ยเคยมี ฐานะเป็นยังไงเคยทุกข์ยากยังไงนะคะเป็นคนลืมตัวนั่นเองนะคะดังนั้นเด็กๆอย่าเป็นคางคกขึ้นวอนะคะ เด็กๆของครูเป็นเด็กดีอยู่แล้วนะ เราจะต้องรู้ตัวอยู่เสมอรู้ตัวเองอยู่เสมอว่าไม่ว่าเราจะได้ดีแค่ไหนได้ดิบได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เราก็จงอย่าลืมนะคะใครมาขอความช่วยเหลือมาถามอะไรก็ช่วยเพื่อนไปอย่างเช่นอ่ะเราได้คะแนนดีใช่ไหมเราสอบแล้วเราได้คะแนนดีเดี๋ยวเพื่อนเราทำไม่ได้เงี้ย เราก็อย่าแบบเหลิงจนลืมแบบว่าฉันไม่สอนเธอหรอกเธอก็ต้องทำเองสิอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องรู้นะคะว่าเออกว่าเราจะได้มาถึงคราวเนี้ยเราผ่านอะไรมาบ้างดังนั้น การที่เราได้สอนเพื่อนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการทบทวนความรู้ของเราไปด้วยเราก็จะยิ่งพัฒนาสูงขึ้นอีกสูงขึ้นไปอีกนะคะ นั่น ต่อไป คำนี้นะคะคุ้นเคยกันดีเนาะปิดทองหลังพระนะคะก็หมายถึงการทำดีนะคะแต่ไม่ได้รับการยกย่องหรือสรรเสริญอะไรเพราะว่าไม่มีใครเห็นคุณค่านะคะหรือเอาง่ายๆเลยก็คือการทำดีโดยไม่มีใครเห็นนั่นแหละเราทำความดีนะคะไม่จำเป็นต้องให้คนมาเห็นไม่จำเป็นต้องให้คนมาสรรเสริญเยินยอเราก็ได้นะคะเรารู้ตัวเราดีว่า เราได้ทำดีเนี่ยเราสบายใจแล้ว เนาะใช่ไหมดังนั้นการทำดีนะคะทำไปเถอะค่ะจะทำมากแค่ไหนก็ได้แต่อย่างเดียวที่ไม่อยากให้ทำเลยคือการทำชั่วนะคะไม่ต้องทำเลยจะดีกว่าเนาะ ทำดีถึงไม่มีใครเห็นอย่างน้อยเรานี่แหละค่ะที่เห็น ฟ้านี่เลยค่ะเทวดานางฟ้านี่เขาก็เห็นนะคะยังไงก็ขึ้นสวรรค์อยู่แล้วนะคะทำดีบ่อยๆนะคะเด็กๆ อ่าคำต่อไปกินปูนร้อนท้องนะคะก็คือคนที่มีอาการพิรุธนะคะ แสดงอาการเดือดร้อนขึ้นมาอย่างเช่นยกตัวอย่าง อย่างเช่นเอาใครดี สมมติคนชื่อกิฟต์ละกันอ่ะคนชื่อกิฟต์ คนชื่อกิฟต์เนี่ยขโมยเงินของครูไปนะคะแล้วครูเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าไอ้กิฟต์เอาไป แต่ไอ้กิฟต์ก็แบบ ตอนแรกๆตอนที่ครูไปถาม ครูก็ไปถามหาเนาะว่าเออใครเห็นกระเป๋าตังครูใครเห็นเงินครูหรือเปล่าเงินครูหล่นหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่มีใคร แสดงอาการอะไรแต่กิฟต์เนี่ย มีอาการ ร้อนตัว รีบเอ่ยมาทันทีว่าหนูไม่เห็นค่ะหนูไม่ได้เอาไปค่ะหนูไม่รู้เรื่องค่ะอันนี้คือการแสดงพิรุธออกมา การที่ว่าเราร้อนตัว หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ เราอาจจะแอบ แอบหยิบของเพื่อนไปโดยที่ตั้งใจเนาะถ้าไม่ตั้งใจเราก็จะไม่ร้อนตัวนะคะแอบหยิบของเพื่อนไป แล้วเพื่อนอ่ะก็มาถามหาสิ่งสิ่งนั้นสมมติแอบหยิบปากกาเพื่อนไปแล้วเพื่อนจะใช้ละ แล้วเพื่อนก็มาถาม อันนี้ปากกาของเราหรือเปล่าเห็นมันเป็นแบบเดียวกันกับของเราเลยนะคะ ก็ เพื่อนคนนั้นก็ ไม่ไม่ใช่นะฉันซื้อมาเองไม่ใช่ของเธอหรอกฉันเพิ่งซื้อมาเมื่อเช้านี้เองนะคะก็คือการพูดการแสดงอาการออกมาเพื่อ แสดงพิรุธอ่ามันเป็นพิรุธเนาะคนเราเวลามีพิรุธนะคะมันดูออกนะคะครูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะก็มันเป็นประสบการณ์เนาะเด็กๆทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วแหละว่าเออแสดงพิรุธยังไงนะคะเป็นยังไงเนาะ คำต่อไปฝนถังให้เป็นเข็มนะคะก็คือการที่เราเนี่ยเพียรพยายามทำความทำจนทำอะไรจนสุดความสามารถจนมันจะสำเร็จจนกว่ามันจะสำเร็จเออช่วงนี้ไปละสมองครูเริ่มเบลอแล้วนะตอนนี้นะอ่ะเอาใหม่ฝนถังเป็นเข็มนะฝนทั่ง ฝนถังฝนทั่งให้เป็นเข็มนะคะหมายถึงการที่เราเนี่ยเพียรพยายามทำอะไรจนสุดความสามารถจนมันประสบผลสำเร็จเนาะอย่างเช่นตอนนี้นะคะเราเรียนวิชาภาษาไทยใช่ไหมครูก็ กำลังพยายามสอนหนูให้หนูเนี่ยเข้าใจให้มากที่สุดพยายามที่จะสอนด้วยเล่นด้วยเพื่อให้หนูไม่เครียดต่อการเรียนออนไลน์ต่อการเรียนโดยที่เราไม่ได้เจอกันนะคะการที่ครูไม่ได้เห็นหน้าหนูเนี่ยครูก็ต้อง อ่ารู้สึกว่าที่จะต้องทำยังไงนะเพื่อให้หนูเรียนอย่างมีความสุขใช่ไหมคะดังนั้นนะคะครูก็อาจจะมีพูด ลิ้นพันกันบ้างอะไรบ้างนะคะก็ถือว่าเป็นเป็นความสนุกในชั่วโมงนั้นๆไปนะคะก็หวังว่าเด็กๆจะได้มีเสียงหัวเราะในการเรียนกับครูบ้างนะคะแล้วก็ถ้า โควิดมันดีขึ้นเนาะก็กลับมาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะซื้อขนมรอเด็กๆทุกคนเลย ดีไหมเอ่ย ไว้มีโอกาสมาเจอกันนะคะ อ่าสำหรับภาระงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสี่ นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วส่งมาในอัลบั้มไลน์เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆอีกแล้วนะคะครูหวังว่าจะเสร็จภายในชั่วโมงทุกคนเนาะสู้ๆนะคะ เด็กๆครูเป็นกำลังใจให้นะคะ และเด็กก็ต้องเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ เราจะต้องผ่านสถานการณ์ โควิด สิบเก้า นี้ไปให้ได้นะคะ แล้วหวังว่าจะได้เจอกันแบบที่ไม่ต้องสวมแมสแล้วนะคะ มันต้องมีสักวันหนึ่งนะคะ ที่เราได้เจอหน้ากันตอนเช้าจนถึงตอนเย็นโดยที่ไม่ต้องสวมแมสคุยกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย